สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับห้องเรียนฟิสิกส์นะครับในสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนรู้กันในเรื่องของคลื่นไปนะครับสัปดาห์นี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของสมบัติของคลื่นซึ่งมีอยู่ 4 อย่างด้วยกันก็คือการสะท้อนการหักเหการเลี้ยวเบนและการแทรกสอดนะครับในวันนี้เราจะเริ่มที่การสะท้อนก่อนการสะท้อนที่เราจะเจอในเรื่องคลื่นบ่อยๆก็คือการสะท้อนของแสงบนกระจกโค้งนะครับ เริ่มต้นเราจะมาดูก่อนว่ากระจกของเรามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีอยู่กี่ชนิด กระจกโค้งโดยทั่วๆไปแล้วจะมีอยู่2ชนิดก็คือกระจกโค้งเว้ากับกระจกโค้งนูนเดี๋ยวเราจะมาดูกันชนิดแรกเลยครับคือกระจกโค้งเว้า ลักษณะของกระจกโค้งเว้านะครับก็จะ มีส่วนประกอบสำคัญก็คือจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจก นะครับก็คือตัว C นะครับตัว C จุดโฟกัสของกระจกตัว F นะครับแล้วก็จุดยอดของกระจกตัว V นอกจากนี้แล้วเรายังมีเส้นประนะครับในรูปที่เราแบ่งครึ่งตัวกระจกของเราเส้นนี้เราจะเรียกว่าเส้น แกนมุกสำคัญ เส้นแกนมุกสำคัญนะครับนี่คือส่วนประกอบสำคัญของตัวกระจกของเราทีนี้ถ้าแสงเดินทางตกกระทบลงบนกระจกนะครับมันจะเกิดการสะท้อนได้อย่างไร เราจะมาดูกรณีของ รังสีขนานก่อนนะครับ รังสีขนานสีส้ม เมื่อมีรังสีขนานตกกระทบลงบนกระจกโค้งเว้าจะเกิดการสะท้อนนะครับซึ่งมันก็จะเป็นไปตามกฎการสะท้อนก็คือมุมตกกระทบกับมุมสะท้อนต้องเท่ากันทีนี้เราจะหามุมตกกระทบกับมุมสะท้อนยังไง ให้เราลากเส้นจากจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจก ไปยังจุดที่รังสีตกกระทบบนกระจกลากเส้นประเลยนะครับ เส้นประตัวนี้คือรัศมีความโค้งของกระจกซึ่ง จะตั้งฉากกับตัวเส้นสัมผัสผิวกระจก ดังนั้นเมื่อเส้นนี้กลายเป็นเส้นตั้งฉาก ก็จะทำหน้าที่เป็นเส้นปกตินะครับของเมื่อขณะที่เกิดการสะท้อนของแสง ดังนั้นเวลาเราวัดมุมตกกระทบเราก็จะวัดมุมจากเส้นปกติไปยังตัวแนวรังสีนะครับตัวนี้คือตัวทีต้า1ตัวรังสีตกกระทบ รังสีสะท้อนก็จะทำมุมเท่ากับรังสีตกกระทบ นะครับสำหรับกรณีกระจกโค้งเว้าตัวรังสีสะท้อนจะสะท้อนแล้วตัดที่จุดโฟกัสของกระจกพอดีโดยที่ มุมของรังสีสะท้อนกับเส้นปกติตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับมุมตกกระทบด้วยนะครับ เช่นเดียวกันรังสีเส้นล่าง ถ้าเราเขียนตัวรังสีสะท้อนรังสีสะท้อนตัวนี้ก็จะสะท้อนผ่านตัวจุดโฟกัสของกระจก ทีนี้ถ้าเป็นกรณีที่เราวางวัตถุไว้ที่หน้ากระจกนะครับวัตถุที่มีขนาดวางไว้ที่หน้ากระจกลักษณะภาพที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นได้ยังไงเราจะมาดูวิธีการเขียนทางเดินแสงกันครับเราจะเริ่มจากกรณีที่วัตถุอยู่ไกลกว่า ระยะโฟกัสเป็นต้นไปนะครับในรูปทางด้านขวา เราจะเขียนรังสีอย่างน้อย2เส้นนะครับเขียนยังไงเส้นที่1ให้เราลากรังสีขนานเส้นแกนมุกสำคัญ ครับลากให้ขนานแกนมุกสำคัญเลย รังสีที่ขนานแกนมุกสำคัญจะไปตัดที่จุดโฟกัสของกระจกครับเราก็ลากรังสีสะท้อนผ่านจุดโฟกัสของกระจก ได้แล้วเส้นที่1นะครับ เส้นที่2เราจะลากรังสีจากตัวหัววัตถุผ่านจุดศูนย์กลางความโค้งกระจก ซึ่งเราทราบแล้วว่าเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจกไปยังผิวกระจกจะเป็นเส้นที่ตั้งฉากกับตัวเส้นสัมผัส เส้นโค้งของกระจกนี้นะครับดังนั้นเมื่อมันตกกระทบตั้งฉากเวลาสะท้อนแสงก็จะสะท้อนกลับทางเดิมนั่นเอง ทีนี้เราจะหาขนาดของวัตถุ เราก็ดูตำแหน่งที่รังสีสองเส้นนี้ตัดกัน เราก็จะเห็นได้ว่า เราจะได้ขนาดวัตถุเป็นดังภาพนะครับเป็นดังภาพ ภาพที่เกิดขึ้นถ้าอยู่ทางด้านหน้ากระจกเราจะเรียกว่าภาพจริง นั่นหมายความว่าตัวกระจกโค้งเว้าสามารถให้ภาพจริงเมื่อเราวางวัตถุไว้ตั้งแต่ระยะโฟกัสขึ้นไป ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนใหม่มาวางวัตถุไว้ใกล้กว่าระยะโฟกัสดังรูปทางด้านล่างซ้ายนะครับ ลองดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราเขียนทางเดินแสงเหมือนเดิมเลย ลากรังสีขนานเส้นแกนมุกสำคัญ จากนั้นสะท้อนมาตัดที่จุดโฟกัสเส้นที่1เส้นที่2เราลากรังสีผ่านจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจก เราจะเห็นได้ว่ารังสีสองเส้นนี้จะกางออกจากถูกไหมครับไม่สามารถตัดกันและทำให้เกิดภาพได้เลยทีนี้ทำยังไงเราก็จะต่อเส้นประไปทางด้านหลังของกระจก ต่อเส้นประไปทางด้านหลังของกระจกให้รังสีสองเส้นนี้ตัดกัน ตำแหน่งที่ตัดกันตรงนี้ก็คือตำแหน่งของภาพนั่นเอง แต่ภาพที่เกิดขึ้นในกรณีนี้จะแตกต่างจากกรณีแรกเพราะว่าภาพที่เกิดขึ้นไปเกิดด้านหลังของกระจกเราจะเรียกภาพลักษณะนี้ว่าภาพเสมือน นะครับภาพเสมือน สังเกตด้วยว่าภาพเสมือนที่เกิดขึ้นจะมีขนาด ใหญ่กว่า วัตถุ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วตัวกระจกโค้งเว้าจะให้ภาพได้2แบบก็คือภาพจริงนะครับให้ทุกขนาดเลยแล้วก็ภาพเสมือนที่มีขนาดใหญ่กว่าตัววัตถุเองนะครับ ครับคราวนี้เรามาดูกรณีของกระจกโค้งนูนบ้างนะครับกระจกโค้งนูนก็จะมีส่วนประกอบเหมือนกับกระจกโค้งเว้าก็คือมีจุดยอดของกระจกมีจุดโฟกัสแล้วก็มีจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจก ทีนี้ถ้ารังสีขนานเส้นแกนมุกสำคัญมาตกกระทบบนผิวกระจกโค้งนูนนะครับมันก็จะเกิดการสะท้อน เกิดการสะท้อนออกลักษณะนี้ เราต่อเส้นประไปทางด้านหลังของกระจก ตัวเส้นประตัวนี้จะไปตัดที่จุดโฟกัสของกระจกโค้งนูนพอดี เช่นเดียวกันครับรังสีด้านล่างเราทำเหมือนกันเลย นะครับ ตัวรังสีที่เราสร้างขึ้นก็จะไปตัดที่จุดโฟกัสด้านหลังของกระจกนะครับ โฟกัสด้านหลังของกระจกตรงนี้เราจะเรียกว่าจุดโฟกัส เสมือน ครับเนื่องจากไม่ได้เกิดจากรังสีจริงตัดกันครับ เราเรียกว่าจุดโฟกัสเสมือน ทีนี้เราลองมาดูการเกิดภาพบ้างนะครับ การเกิดภาพ การเกิดภาพของกระจกโค้งนูน เราจะเขียนรังสีอย่างน้อย2เส้น เช่นเดียวกับกระจกโค้งเว้า เริ่มจากลากรังสีขนานเส้นแกนมุกสำคัญ จากนั้นรังสีก็จะสะท้อนออก เราต่อเส้นประไปทางด้านหลังกระจกตัดที่จุดโฟกัสเหมือนเดิมเลยนะครับ จากนั้นรังสีอีกเส้นหนึ่งลากผ่านจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจก ต่อเส้นประไปทางด้านหลังนะครับ ให้ตัดกัน เราทราบแล้วว่าตัวรังสีถ้าลากผ่านจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจก จะสะท้อนกลับทางเดิมเช่นเดียวกับกระจกโค้งเว้า ดังนั้นเราก็จะได้เส้นทางเดินแสงหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับดังในภาพเลย ตำแหน่งภาพอยู่ตรงไหน ให้เราสังเกตว่าตำแหน่งที่เส้นประตัดกันหลังกระจกอยู่ที่บริเวณใด ตรงนั้นคือตำแหน่งของภาพ แทนด้วยตัวลูกศรสีเขียวตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าภาพที่เกิดขึ้นไปเกิดทางด้านหลังของกระจกนะครับภาพที่เกิดทางด้านหลังของกระจกตัวนี้เราจะเรียกว่าภาพเสมือนนั่นเอง เรามาดูอีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าเราวางวัตถุไว้ใกล้กว่าระยะโฟกัสผลลัพธ์จะเป็นยังไง เริ่มต้นเราลากรังสีตกกระทบขนานแกนมุกสำคัญ สะท้อนผิวกระจก ลากรังสีเสมือนไปตัดที่จุดโฟกัสนะครับ เส้นที่ 1 เส้นที่ 2 ลากผ่านจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจก เช่นเดียวกันครับ ตำแหน่งภาพที่เกิดขึ้นก็จะไปตัดกันที่ด้านหลังของกระจก เราเรียกภาพลักษณะนี้ว่าภาพเสมือน มีข้อสังเกตเล็กน้อยครับว่าภาพเสมือนที่เกิดขึ้นจากกระจกโค้งนูนไม่ว่าจะเป็นกรณีวางวัตถุไว้ไกลหรือใกล้กว่าระยะโฟกัสก็ตาม ภาพที่เกิดขึ้นจะเป็นภาพเสมือนที่มีขนาดเล็กเสมอนะครับ มีขนาดเล็กเสมอ อันนี้คือ เส้นทางเดินแสงของกรณีกระจกโค้งนูนนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ตัวสูตรคำนวณบ้าง ตัวสูตรคำนวณที่สำคัญสำคัญเราจะมีอยู่ 2 สูตรด้วยกัน สูตรแรกเราเคยเรียนมาตั้งแต่สมัยมัธยมศึกษาตอนต้นแล้วนะครับ1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash โดยที่ f ของเราคือระยะโฟกัส ระยะโฟกัสวัดจากจุดโฟกัสไปยังจุดยอดของกระจกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกโค้งนูนหรือกระจกโค้งเว้า ระยะ S ตัวนี้คือระยะที่เราวางวัตถุไว้ทางด้านหน้ากระจกนะครับสมมุติว่าเราวางวัตถุไว้ตำแหน่งนี้ระยะ S เราก็จะวัดจากตำแหน่งวัตถุไปยัง จุดยอดของกระจก ครับเช่นเดียวกันกระจกโค้งนูนก็เช่นเดียวกันวัดจากตำแหน่งที่เราวางวัตถุไปยังจุดยอดของกระจก เราเรียกระยะตัวนี้ว่าระยะ S ส่วนระยะ S dash ระยะ S dash คือระยะภาพนะครับระยะภาพ เราก็ดูซิว่า ถ้าเป็นกรณีกระจกโค้งเว้านะครับภาพเกิดทางด้าน หน้ากระจกก็ได้นะครับหรือหลังกระจกก็ได้ถ้าเป็นทางด้านหน้ากระจกสมมุติเป็นสีชมพูแล้วกัน เราก็จะวัดระยะ S dash จากระยะตำแหน่งภาพที่เกิดขึ้นไปยังจุดยอดของกระจก นะครับหรือถ้ากรณีภาพไปเกิดทางด้านหลังกระจกก็ทำเช่นเดียวกันครับวัดจากระยะ ตำแหน่งที่ภาพปรากฏไปยังจุดยอดของกระจกเหมือนกัน ส่วนกระจกโค้งนูน อันนี้ไม่ยากเลยเพราะมีกรณีเดียวคือภาพต้องเกิดหลังกระจกไหมครับเราก็วัดระยะจากตำแหน่งภาพที่เกิดขึ้นไปยังจุดยอดของกระจก ครับเรียกระยะตรงนี้ว่า S dash ในสูตรที่2ครับ m เท่ากับ s dash ส่วน s เท่ากับ i ส่วน o m ตัวนี้เราเรียกว่า กำลังขยาย ครับจะเป็นตัวเลขที่บอกว่าภาพที่เกิดขึ้นมีขนาดใหญ่กับวัตถุกี่เท่านั่นเองนะครับมีค่าเท่ากับ s dash ส่วน s เท่ากับ i ส่วน o i คืออะไร o คืออะไร ตัว i ตัวนี้ คือระยะความสูงของภาพเราก็วัดเลยครับว่าภาพตัวนี้สูงเท่าไหร่เราเรียกระยะ i นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ภาพที่เกิดจากกรณีกระจกโค้งนูนหรือกระจกโค้งเว้าก็ตาม ส่วน O ตัวนี้คือขนาดของวัตถุ หรือความสูงของวัตถุนั่นเอง เราก็วัดเลยครับจากเส้นแกนมุ่งสำคัญวัดขึ้นไปเลยว่าสูงเท่าไหร่ ทีนี้จุดที่ต้องระวังในการใช้สูตรก็คือการแทนเครื่องหมายนะครับถ้าเป็นกระจกโค้งเว้าสังเกตว่าจุดโฟกัสอยู่ทางด้านหน้าของกระจกเราจะแทนด้วยเครื่องหมายบวก ในขณะที่ถ้าเป็นกระจกโค้งนูนจุดโฟกัสอยู่ทางด้านหลังกระจกเราแทนด้วยเครื่องหมายลบนะครับเวลาคำนวณตัวนี้สำคัญ ส่วนระยะวัตถุสังเกตว่าเราวางวัตถุไว้ทางด้านหน้ากระจกเสมอเราแทนด้วยเครื่องหมายบวกทุกกรณีครับ ส่วนระยะภาพอันนี้ถ้าเป็นกระจกโค้งเว้า แบ่งเป็น2กรณีครับถ้าเป็นภาพจริง อยู่ทางด้านหน้ากระจกแทนด้วยเครื่องหมายบวกถ้าเป็นภาพเสมือน ภาพเสมือนขนาดใหญ่ด้วย แทนด้วยเครื่องหมายลบ ครับส่วนกรณีกระจกโค้งนูนอันนี้ไม่ยากอะไรเพราะว่าให้ภาพเสมือนขนาดเล็กทั้งหมดนะครับเครื่องหมายลบ กำลังขยายก็เช่นเดียวกันครับต้องแทนเครื่องหมายให้ถูกต้องถ้าเป็นกำลังขยายของภาพจริงเราแทนด้วยเครื่องหมายบวกกำลังขยายของภาพเสมือน แทนด้วยเครื่องหมายลบ ครับส่วนกรณีกระจกโค้งนูนให้ภาพเสมือนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ยากเลยแทนด้วยเครื่องหมายลบเสมอ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างการคำนวณดูนะครับ ในตัวอย่างที่1ครับอ่านโจทย์พร้อมๆกันเลย ดินสอยาว5เซนติเมตรให้ปลายดินสอวางอยู่ใกล้กระจกโค้งนูนรัศมีความโค้ง10เซนติเมตรเป็นระยะ10เซนติเมตรเหมือนกันนะครับจงสังเกต จะสังเกตเห็นภาพดินสอมีความยาวเท่าไหร่ เราเขียนภาพแสดงสถานการณ์โจทย์คร่าวๆนะครับมีกระจกโค้งนูน มีดินสอยาว5เซนติเมตรวางอยู่ ยาว5เซนนะครับ แล้วก็กระจกโค้งนูนมีรัศมีความโค้ง10เซนติเมตรนะครับอันนี้ต้องระวังดีว่าตัวรัศมีความโค้งนะครับจะมีระยะเป็น2เท่าของความยาวโฟกัสเสมอเพราะฉะนั้นถ้ารัศมีความโค้ง10เซนเราก็จะได้ความยาวโฟกัสมีค่าเท่ากับ5เซนติเมตรนั่นเองและจุดที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือกระจกที่เราใช้เป็นกระจกนูนเพราะฉะนั้นตัวความยาวโฟกัสต้องแทนด้วยเครื่องหมายลบนะครับแทนด้วยเครื่องหมายลบ ทีนี้ เราได้แล้วโฟกัสของกระจกคือ5เซนติเมตร ตัวด้านใกล้ของดินสออยู่ห่างจากจุดยอดกระจกตัวนี้10เซนโจทย์ต้องการระยะภาพดังนั้นเราต้องหาระยะภาพ2ตำแหน่งคือระยะภาพฝั่งด้านใกล้คือตำแหน่งนี้กับระยะภาพฝั่งด้านไกลคือตำแหน่งนี้นะครับ ตามในภาพเลยเรามาคำนวณด้านใกล้ก่อน สูตรที่เราใช้คำนวณครับ1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash ความยาวโฟกัสแทนเลยครับลบ5ระยะวัตถุด้านใกล้อยู่ห่าง10เซน นะครับเราหาตัวระยะ s dash เราจะได้1ส่วน s dash เท่ากับลบ1ส่วน5ลบ1ส่วน10ผลลัพธ์ได้ ลบ3ส่วน10อย่าลืมครับเสร็จแล้วต้องกลับเศษส่วนด้วยนะครับกลายเป็นลบ10ส่วน3หรือ ลบ 3.33 เซนติเมตรเครื่องหมายลบแสดงว่าภาพที่เกิดตรงนี้เป็นภาพเสมือนนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูด้านไกลบ้าง ด้านไกล อยู่ตรงไหนอยู่ที่ปลายดินสอฝั่งนี้นะครับจะเห็นได้ว่าด้านไกลอยู่ห่างจากจุดยอดกระจกเป็นระยะ15เซนติเมตรนั่นเองดังนั้นเราต้องแทนตัว ระยะ s ตัวนี้เป็น15นะครับต้องระวังดีๆจับย้ายข้างสมการเลยครับเราจะได้ลบ1ส่วน5ลบ1ส่วน15นะครับผลลัพธ์ได้ลบ15ส่วน4นั่นเองหรือลบ 3.75 เซนติเมตรแสดงว่าภาพที่เกิดด้านใกล้อยู่ที่ประมาณแถวๆนี้นะครับลบ 3.33 ส่วนด้านไกลอยู่ที่ลบ 3.75 เราก็เห็นดินสอยาวประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นความยาวดินสอในภาพมีค่าเป็นเท่าไหร่เราก็จับระยะ2อันนี้มาลบกันนั่นเองนะครับสมมติให้เป็นเดลต้า s dash เราจะได้เดลต้า s dash ตรงนี้เท่ากับ 3.75 ลบ 3.33 นะครับผลลัพธ์ก็จะได้ 0.42 เซนติเมตรนั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งครับเหมือนกันเลยแต่คราวนี้ลองเปลี่ยนเป็นกระจกโค้งเว้าบ้างครับเปลี่ยนเป็นกระจกโค้งเว้า เอาดินสอแท่งเดิมนี่แหละวางเลย ครับ รัศมีความโค้งเช่นเดิมครับ เป็น2เท่าของระยะโฟกัสดังนั้นเราจะได้ระยะโฟกัสตัวนี้มีค่าเท่ากับ5เซนติเมตรนั่นเองและเป็นโฟกัสของกระจกโค้งเว้าแทนด้วยเครื่องหมายบวกนะครับแทนด้วยเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมครับเราคำนวณด้านใกล้เลยด้านใกล้อยู่ห่างจากกระจก10เซนติเมตรนะครับ ใส่สูตร1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash แทนค่าระยะโฟกัสเป็นบวกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้1ส่วน s dash ตรงนี้เท่ากับ1ส่วน5ลบ1ส่วน10เลยครับผลลัพธ์ได้1ส่วน10กับเศษส่วนให้เรียบร้อยครับ เราจะได้ระยะภาพด้านใกล้เท่ากับ10เซนติเมตรนั่นเอง ทีนี้มาดูด้านไกลบ้างด้านไกล ใช้สูตรเดิมเลย แต่อย่าลืมว่าต้องเปลี่ยนระยะวัตถุเป็น15เซนติเมตรแล้วนะครับ1ส่วน5เท่ากับ1ส่วน15บวก1ส่วน s dash จัดการย้ายมาลบเลยครับ ผลลัพธ์ได้ s dash เท่ากับ15ส่วน2เซนติเมตรหรือ 7.5 เซนติเมตรนั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าภาพที่เกิดขึ้นตรงนี้เป็นบวกทั้งหมดแสดงว่าอยู่ทางด้านหน้ากระจกไหมครับ ด้านไกลอยู่แถวๆนี้ที่ระยะ10เซน นะครับ10เซนเท่าเดิมส่วนด้านไกล อยู่ที่ระยะ 7.5 เซนเพราะฉะนั้นความยาวดินสอในภาพมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ ตัวนี้คือตัวเดลต้า S เราก็จับระยะ2ค่านี้ลบกันเลย10ลบ 7.5 ผลลัพธ์ได้ 2.5 เซนติเมตรนั่นเองเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับตัวอย่างสุดท้ายแล้วของวันนี้นะครับถ้าต้องการภาพเป็นขนาด2เท่าของวัตถุโดยใช้กระจกโค้งแล้ววางวัตถุห่างจากกระจกบานนี้20เซนติเมตร ถามว่าต้องใช้กระจกชนิดใดความยาวโฟกัสเท่าไหร่ ถ้าเราอ่านจากโจทย์เราจะเห็นได้ว่า ภาพตัวนี้มีขนาดเป็น2เท่า โจทย์บอกว่าภาพตัวนี้มีขนาดเป็น2เท่าแต่เราไม่แน่ใจว่าไอ้2เท่าตัวนี้เป็นภาพจริงหรือภาพเสมือนไหมครับ แต่แน่นอนว่าภาพมีขนาดใหญ่กว่าเดิมดังนั้นกระจกที่ใช้ตรงนี้ต้องเป็นกระจกโค้ง เว้าแน่นอนเพราะให้ภาพขนาดใหญ่ทั้งภาพจริงและภาพเสมือนดังนั้นเราต้องแยกคิด2กรณีครับเราดูกรณีภาพจริงก่อน เรามีสูตรอยู่จาก m เท่ากับ s dash ส่วน s เราแทนค่าเลยครับ เป็นเอากรณีภาพจริงนะครับ m เป็นบวก s ตัวนี้โจทย์ให้มาแล้วคือ20เซนเพราะฉะนั้นเราจะได้ s dash ตัวนี้คือ40เซนติเมตรพอเราได้ s dash ปุ๊บเราก็ไปคำนวณหาระยะโฟกัสของกระจกจากสูตร1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash แทนค่าเลยครับ1ส่วน20บวก1ส่วน40ผลลัพธ์ ได้3ส่วน40เพราะฉะนั้นเราจะได้โฟกัสของกระจกกับเศษส่วนที่เรียบร้อยครับเป็น40ส่วน3เซนติเมตร นะครับ อันนี้เป็นกรณีที่1คือกรณีภาพจริง ทีนี้ถ้าเป็นภาพเสมือนบ้างล่ะภาพเสมือนเราก็ใช้สูตรเดียวกันครับ สูตรเดียวกันเลยแต่คราวนี้ต้องแทนกำลังขยายเป็นเครื่องหมายลบนะครับ เครื่องหมายลบเราจะได้ s dash ตัวนี้มีค่าเท่ากับลบ40เซนติเมตร จากนั้นเราก็แทนกลับเข้าไปในสูตรหาความยาวโฟกัสครับ1ส่วน20บวก1ส่วนลบ40อย่าลืมเครื่องหมายลบด้วยเพราะเป็นภาพเสมือนแล้วจัดการลบเลขให้เรียบร้อยครับผลลัพธ์ตัวนี้ออกมาได้1ส่วน40เพราะฉะนั้นตัวระยะโฟกัสอีกกรณีหนึ่งที่เราได้เรากลับเศษส่วนที่เรียบร้อยเป็น40เซนติเมตรครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าเราจะใช้กระจก ทำให้เกิดภาพมีขนาดใหญ่เป็น2เท่าตามกรณีนี้เราสามารถใช้กระจกได้2แบบคือกระจกโค้งเว้าที่มีความยาวโฟกัส40ส่วน3เซนติเมตรหรือกระจกโค้งเว้าที่มีความยาวโฟกัส40เซนติเมตรก็ได้ครับแต่ภาพที่เกิดก็จะต่างกันอันนึงเป็นภาพจริงอันนึงเป็นภาพเสมือนครับเรามาสรุปบทเรียนที่เราเรียนกันวันนี้กันนะครับวันนี้เราเรียนกันในเรื่องของการสะท้อนของกระจกโค้งซึ่งมี2แบบก็คือกระจกโค้งนูนกับกระจกโค้งเว้าหรือว่าส่วนประกอบของกระจกนะครับมีส่วนประกอบสำคัญอยู่4ส่วนก็คือจุดยอดของกระจกนะครับจุดศูนย์กลางความโค้งกระจกจุดโฟกัสของกระจกและก็เส้นแกนมุขสำคัญนะครับเวลาเราเขียนตัวทางเดินแสง เราจะต้องเขียนรังสีอย่างน้อย2เส้นนะครับเส้นที่1เราลากรังสีขนานกับเส้นแกนมุขสำคัญไปตัดที่จุดโฟกัสของกระจกนะครับเส้นที่2เราลากรังสีผ่านจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจกซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเขียนรังสีผ่านจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจกรังสีจะต้องสะท้อนกลับมาที่ทางเดิมนะครับสะท้อนกลับมาทางเดิมเสมอนะครับ ภาพที่เกิดจากกระจกโค้งเว้าและกระจกโค้งนูนก็จะมีลักษณะต่างกันนะครับถ้าเป็นกระจกโค้งเว้า สามารถให้ภาพได้ทั้ง2ลักษณะด้วยกันก็คือภาพจริงและภาพเสมือนถ้าเป็นภาพจริงเราจะต้องวางวัตถุไว้ตั้งแต่ระยะโฟกัสเป็นต้นไปซึ่งภาพจริงที่เกิดขึ้นให้ได้ทุกขนาดเลยครับขนาดเล็กขนาดเท่าเดิมหรือขนาดใหญ่กว่าเดิม ขึ้นอยู่กับตำแหน่งที่เราวางนะครับวางวัตถุ หลักการจำง่ายๆคือถ้าเราวางวัตถุไว้ ใกล้กระจกภาพก็ยิ่งมีขนาดใหญ่แต่ถ้าเราถอยวัตถุออกห่างจากกระจกภาพก็จะมีขนาดเล็กลงนะครับ ส่วนภาพอีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นภาพเสมือนนะครับภาพเสมือนขนาดใหญ่กว่าวัตถุด้วยเราจะต้องวางวัตถุไว้ใกล้กว่าระยะโฟกัสถึงจะเกิดภาพลักษณะนี้ขึ้นได้ครับ สำหรับกระจกอีกชนิดหนึ่งคือกระจกโค้งนูนกระจกชนิดนี้ ไม่ว่าเราจะวางวัตถุไว้ที่ตำแหน่งใดก็ตามจะวางไว้ใกล้กว่าระยะโฟกัสหรือไกลกว่าระยะโฟกัส ภาพที่เกิดจะเป็นภาพเสมือนขนาดเล็กกว่าวัตถุเสมอนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆในชีวิตประจำวันเราอย่างเช่น กระจกที่ติดอยู่ตาม หัวมุมของสามแยกหรือสี่แยกต่างๆนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าเราก็มักจะใช้กระจกโค้งนูนที่ให้ภาพที่มีขนาด เล็กกว่าเดิมนะครับขยายมุมมองของภาพให้ใหญ่ขึ้นนะครับเห็นภาพมุมกว้างมากขึ้นนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการคำนวณเรามีสูตรสำคัญอยู่2สูตรก็คือ1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash แล้วก็ m เท่ากับ s dash ส่วน s เท่ากับ i ส่วน o นะครับ จุดที่เราต้องระมัดระวังเสมอในการใช้สูตรก็คือเรื่องของการแทนค่าเครื่องหมายบวกลบลงในสูตรครับ วิธีการจำง่ายๆคือถ้า ตำแหน่งโฟกัสตำแหน่งวัตถุหรือตำแหน่งภาพอยู่ทางด้านหน้ากระจกเราจะแทนด้วยเครื่องหมายบวกเสมอ นะครับ ภาพถ้าเป็นภาพจริงกำลังขยายจริงแทนด้วยเครื่องหมายบวกเสมอแต่ถ้า จุดโฟกัส ระยะภาพไปอยู่ทางด้านหลังกระจก นะครับเราจะแทนด้วยเครื่องหมายลบนะครับแทนด้วยเครื่องหมายลบลงในสูตรตัวนี้เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังเวลาเราใช้สูตรนะครับ ครับก็จบบทเรียนไปแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของการหักเหของคลื่นนะครับเราจะเริ่มต้นด้วยการหักเหของคลื่นผิวน้ำก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของการหักเหของเลนส์ในสัปดาห์ถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ